โอ้ย พี่น้องจ้า เห็ดระโงกหน้าแล้ง มันลักออก ขี่รถไกลเห็นขาวๆ โอ้ เจอถากกิน หัวหลุดไปละพี่น้องจ้า เห็ดระโงกนะคะนี่ โอ้ย เสียดายเด้ หัวหลุดหัวเพไปเบิดละจ้ะ ระโงกขาว อีกดอกหนึ่ง มาเด้อ เก็บเห็ดระโงกนำกัน ป๊าด มันบ่ฝันอีกแล้วจ้ะ <laughs> บ่นึกบ่ฝันว่าสิมีเห็ดระโงกหน้าแล้ง ป๊าด พี่น้องเพิ่นมาออก ป๊าด บ่นึกบ่ฝันว่าเพิ่นสิออกตรงนี้ แหม อยู่ในนี้อีกพี่ โอ้ย ข้างงาไม้หัก ป๊าด บานนี้ปลาข่อยเบิด บ่รู้เด้จ้ะว่าเพิ่นสิออก ป๊าด เห็ดระโงกเด้อจ้ะนี่ ถ่ายรูปงามๆ แน่ ป๊าด พุ่นอีกหมู่หนึ่ง บานเบิดพี่น้อง ปัด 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 ซุ่มนี่คืองามแท้ เป็นครอบครัวเลย สี่พ่อแม่ลูกว่าซั่น โอ้ย ตาย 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 เห็ดระโงกขาวอีหยังมาออกยามนี่ หลงฤดูบ่นี่ ฮะ นี่เพิ่นนี่ ไข่เพิ่น อ๋อ จังเหลือให้ข่อยเก็บอยู่ไข่ ตรงนี้มันบ่เคยออกนะ เพิ่นออกมาจังใดบุ น้อง เต็มกะต่าคักละ กลุ่มนี่ เต็มกะต่าคัก ป๊าด โอ้ย งามค่ะ มันจืด จืด มันจืด เห็ดระโงก โศกโลกเสกเลก บุญวาสนาของข่อย บุญวาสนาอีกแล้ว <laughs> แต่วาสนาได้เก็บเห็ดมึงแน่พี่น้อง วาสนาอย่างอื่นบ่มีคือว่าหั่นละ ไปเอาสี่ดอกหั่น จะแม่นเพิ่นใหญ่คัก พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงก เป็นจังบุญอีหลีเด้จ้ะ เพราะว่าปกติทางนี่บ่ค่อยผ่านเนาะ ว่าเพิ่นบ่มีออก นี่ โอ้ ขออภัยเด้อ กล้องก็คือเก่าละจ้ะ คนผู้เก่า ส่ายไปแล้วก็ส่ายมา นี่ โอ้ อยากสิพาก นี่ โอ้ย เต็มกะต่าคัก เห็ดระโงกหมู่เดียว นี่พี่น้อง เต็มกะต่า เต็มกะต่า อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หม่องนี้คือบ่มีหมู่บุ อ๋อ เห็ดระโงกนะคะ โอ้ หาเห็ดระโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย ป๊าด มื้อนี้ข่อยคือดวงดีแท้ ดอกตะออก น่ะ สีคือใบไม้คัก โอ้ย น้องช็อกโก บ่สังเกตก็บ่เห็นเพิ่นเด้อจ้ะ <laughs> ปูนอยู่ในเพิ่นอีก ย่างกายไปบางหันย่างข้างหนึ่งบ่เห็นเลยจ้ะ เลื่อนมาอีกข้างหนึ่งจังเหลียวเห็น โอ้ย จะมีเจ้าซุ่มแซงอยู่ในพี่น้องจ้ะเนาะ พี่น้องเอ๋ย ว้าย ตากะสิคว่ำพวกกะตา เอาหยากอยู่เด้อจ้ะ อ๋อ เห็ดระโงกขาว เปิ้นเวิน สิล้มก็สิล้ม โอ้ย เดี๋ยวยืดมือหลาย เอา หัก หัก เกิดมาผู้สั่นนี่แล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดแขนก็สั่น <laughs> ยื่นไป เต็มกระต่าของเราแล้ว กระต่ากระต่า มีอีกบ่พี่น้อง ลาบนกไก่นา เวียนไปเวียนมาจั่งพ้อเด้อจ้ะ บ่เวียนก็เลยสิบ่พ้อ ไปทางอื่นน่ะเลยจ้ะพี่น้อง หลบมาใหม่หม่องเก่า มันเห็นดอกบานพี่น้องเอ้ย ดอกจูมอยู่นี่เอง โอ้ย ใส่ละมีดข้าพเจ้า หากเพิ่นคือเลิกแท้ ดอกจูมเพิ่นอยู่นี่เอง พี่น้องจ้า อ้าย สดสวยงดงาม เห็ดระโงกหยังมาสร้างนี่น้ำนี่ ไม่น่าเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้วค่ะยะค่ะ เพิ่นออกหมู่หนึ่งสามสี่ดอกนี่ก็พอแกงแล้วเด้อจ้ะ <laughs> เห็ดระโงกเพิ่นดอกใหญ่เนาะ คือเห็ดปวกเด้ เห็ดปวกก็บ่ได้เป็นหมู่ โอ้ย พอแกงดอกค่ะ พอตะปน พี่น้อง มามื้อเดียวบานค่ะ บานเหมือนเดิม เป็นแดงแดงเลยจ้ะนี่ สีเข้ากันกับเล็บอีฉันมาก <laughs> ปั๊มทำเพลงได้ค่ะ มาพ้อเก็บโลด บ่ลีลา ไม่มีลีลา เก็บโลด ระโงกเหลือง ไปคนละป่าก็เห็ดระโงกขาววังหันได้จ้ะ บ่เอาดอกตีนมัน เอามันไว้นี่ละ ตัดยาก โอ้ย กล่องไปทางมือก็ไปทางหนึ่ง เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือว่า เห็ดสวยมากจ้ะ หัวแดงแดง หน้านี้เพิ่นสิออกจังซี่เลยจ้ะ สีเพิ่นจะออกเข้มๆ แน่จ้ะ โอ้ย มามื้อเดียวก็ลักบานหนีจากกันเด้อจ้ะ